นะคะอ่ะรายงานอ่ะมีเพื่อนเข้ามานะคะก็สวัสดีลูกนะลูกนะคะอ่ะวันนี้เช้านี้ นะคะก็การบัญชี เดี่ยวและการกระทบยอดนะลูกนะคะเมื่อ คาบที่แล้วนะคะเราได้เรียนกันเกี่ยวกับการคำนวณหา ข้อมูลหรือรายการรายได้ค่าใช้จ่ายยอดซื้อยอดขายเจ้าหนี้ลูกหนี้ใช่ไหมลูกที่เราเอามาหาข้อมูลเพื่อที่จะไปจัดทำงบการเงินพอเราเนี่ยได้ยอดซื้อสินค้านะลูกได้ยอดขายมีรายได้มีค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องนะคะเราก็สามารถที่จะไปจัดทำงบการเงินนะลูกให้มีข้อมูลที่ถูกต้องได้บัญชีเดี่ยว บอกอยู่แล้วว่าเป็นการบันทึกบัญชีแบบทำไมลูกถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคะ บัญชีเดี่ยวอะลูก บัญชีข้างเดียว เป็นการบันทึกบัญชีแบบถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง กีตาร์ แฟนต้าลูก แฟนต้าสวัสดีแฟนต้าพันนิพาพระตังพระวัง
ค่ะแม่ ฮัลโหลได้ยินเปล่า
การบัญชี อ่าได้ยินลูกการบัญชีเดี่ยวเป็นการบันทึกบัญชีที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ไม่ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันไม่ได้บันทึกตามระบบบัญชีคู่ถูกไหมลูกมันไม่มีการเดบิตและเครดิตเป็นการเอาข้อมูล มาเพื่อที่จะทำไมลูกมาหาข้อมูลอย่างเราหาที่เราเคยหายอดซื้อทั้งสิ้นถูกไหมคะเราก็จะเอาซื้อสินค้าเป็นเงินสด สิบสามจุดสาม นะลูกทีนี้ หนี้สงสัยจะศูนย์เราจะคำนวณยังไงอ่ะ โจทย์บอกว่า มีค่าเผื่อหนี้ มีรายการเกี่ยวกับ ลูกหนี้ของกิจการ ระหว่างงวดบัญชี ได้ตัดบัญชีเป็นหนี้ศูนย์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ในวันต้นงวดบัญชีมีอยู่ สองพันหนึ่งร้อย บาทและในวันสิ้นงวด มีจำนวน สามพันหกร้อย บาทนะอ่ะคำนวณยังไง ก็เหมือนเดิมลูก ค่าใช้จ่ายก็คือต้องเอาค่าใช้จ่ายระหว่างงวดตั้ง ก็คือเอาหนี้ศูนย์ระหว่างงวดตั้ง นะคะ บวกด้วยค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญในวันสิ้นงวด เพราะอะไร สิ้นงวดคือเราตั้งจากลูกหนี้ ของปีนี้ แสดงว่าเป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้เอามาบวก
พันสี่ร้อยยี่สิบห้า
ถูกต้องขอบคุณครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าเสื่อมราคาต่อปีคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณด้วยอายุการใช้งานทั้งสิ้นก็คือใช้งานมาแล้ว ห้า ปี เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมราคาเนี่ยหรือราคาสะสมเนี่ยคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้ว เอาไปหักกับราคาทุนของ สินทรัพย์ถาวรของโจทย์คือ ก็จะเหลือราคาสุทธิปลายปีเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โอเคไหมคะ อ่า ถ้าใครยัง Copy หรือเขียนไม่ทัน แคปหน้าจอไว้นะคะ Capture นะคะ Capture ไว้นะคะ อ่า แล้วก็ วันนี้ก็คงต้อง อยู่ที่การหาราคาค่าเสื่อมราคา สุทธิประจำปี หรือปลายปีก่อน เดี๋ยวในคาบถัดไปเราจะมาคำนวณตัวที่ซื้อเพิ่มระหว่างงวดแล้วก็การขายสินทรัพย์ระหว่างการใช้งาน นะคะ โอเค วันนี้หนูไปบันทึกไปจดงานให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมเช็คชื่อนะคะใน Classroom ด้วย โอเค นะคะ เรียนวิชาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ